วันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมเบสท์เวสเทิร์น นาดา ดอนเมืองแอร์พอร์ต กรุงเทพ นายประพันธ์ ลีปยคุณ รองอธิบดีกรมประมง ร่วมอภิปรายเรื่อง ทิศทางนโยบายด้านนวัตกรรมและแนวทางปฏิบัติที่ดี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ กับนายพุทธ ส่องแสงจินดา ผู้เชี่ยวชาญภายนอก ด้านการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเล นายวัชรินทร์ บุญฤทธิ์ ผู้อำนวยการกองพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ดอกเตอร์สรวิศ เผ่าทองสุข ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพสัตว์น้ำแบบบูรณาการ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ นายสุชาติ กลิ่นเสือ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสินเชื่อบุคคล ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในการสัมมนาเรื่องการยกระดับการใช้นวัตกรรมและแนวทางการปฏิบัติที่ดี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ข้อมูลเชิงประจักษ์และทิศทางนโยบาย โดยมีนายธนาวุฒิ กุลจิตติชนก หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในพิธีเปิด การสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอนวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเล และเป็นการรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง